ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ປາກເຊມີນີ້ເດີ້ เพิ่นเปิดใหม่เด้อ ຄົນມາຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍມາແວ່ເນາະ ເຮົາຫາກໍມາຮອດ ແລ້ວເຮົາກໍມາແວ່ເບິ່ງເລີຍວ່າຄົນຊິຫຼາຍສ່ຳໃດ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປເບິ່ງ. ໄປ ເຂົ້າໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ລົດເຮົາ ອັນນີ້ລົດปามุ้ยเอง ເບິ່ງແມ່ ສູ້ຊີວິດຂະໜາດລົດລາງເຮົາ. ອໍ ຄົນຫຼາຍເລີຍ.
ຢູ່ບູດໂຄກຂ້າງໜ້າເດີ້.
ມີພາສາປາກເຊນຳ. ໂອ້ໂຫ ເຂົ້າມາເຢັນຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ແຕ່ໄຟມັນຢາກແມບໆ. ດຽວເຮົາຊິມາດູສິນຄ້າໄທ. ອ້າວ ສາວຫຼາຍເລີຍ. ຄວາມຝັນຂອງເຮົາເລີຍພີ່ນ້ອງ ຢາກມີຕູ້ແບບນີ້. ຄວາມຝັນຂອງปามุ้ยເລີຍ. ດຽວຊິພາເລາະໄປໂຊນນ້ຳກ່ອນ. ເພິ່ນມີນ້ຳຫຍັງແດ່? ອໍ ນ້ຳອັນນີ້. ອໍ ເພິ່ນແຖມຟຣີ. ກະລຸນາໃສ່ນ້ຳກ້ອນກ່ອນກົດເຄື່ອງດື່ມ ເພື່ອລົດຊາດທີ່ດີຂຶ້ນ. ມັນເຮັດໄປໄດ້ແນ່ພີ່ນ້ອງ. ຈ່າຍກ່ອນ ນ້ຳກ້ອນຖົງລະ 6,000. โอ้โห คนเยอะมากเลยจ้า ດຽວเบิ่งราคาก่อนพี่น้อง นี่เฮามักกินอันนี้แหละ ยำสาหร่ายญี่ปุ่น นี่เฮามักกินตัวนี้แหละพี่น้อง ດຽວເຮົາຊິຊື້ຕົວນີ້ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງໄປເອົາກະຕ່າກ່ອນ. บรรยากาศรอบๆ ດຽວໄປເລາະເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ເລາະໂຊນນີ້ ໂຊນນີ້ເບື້ອງນີ້ເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ເລາະ. ນີ້ໂຊນເບື້ອງນີ້ อันนี้จะเป็นเบื้องมาม่า นี่ สินค้าไทย โอ้ย โทษ มีแต่สินค้าไทยทั้งนั้นเลย โอ้ย เห็นกระต่าแล้ว เฮาจะเอากระต่า ບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຼາຍ ເຮົາຈະເອົາກະຕ່າ ນີ້ ນ້ຳລຳໄຍແຊບເດ້ພີ່น้อง 75,000 แพงบ่ สาวสวยมาก คนมากันหลายเลย ตัวนี้จะเป็นโซนขนม ໃຜທີ່ມັກສາຫຼ່າຍມາໂຊນນີ້ໄດ້ເລີຍ. สาหร่าย กินกับปูดอง กุ้งดองนะพี่น้อง ເພິ່ນມີພະນັກງານເພິ່ນ ນີ້ພະນັກງານ. ກໍຊິເບິ່ງຢູໂຣກ່ອນ 50 ພັນ. ແພງກว่าอยู่นอก อยู่นอกบ่ฮอด 50. สแน็คชา ເບິ່ງນີ້ບັດນີ້ ໃຜທີ່ມັກກ່ຽວກັບຊັອກໂກແລັດ มาด้านนี้เลย ปลาหมึกบด ของชอบเด้นี่ อุ้ย ขอโทษ เซเว่น
แต่ว่าเตรียมมาได้แล้ว เดี๋ยวพนักงานจะได้จองตามคิวเลย
อันนี้พนักงานเพิ่น
ไปได้
ເຮົາມาเบิ่งว่าปามุ้ยสิเอาหยังแหน่เด้อ สิมาเบิ่งว่าอยู่ตู้เพิ่นขายส่ำใดเนาะ นี่ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องนี่ เบิ่งเด้อ นี่ เอ้า เอ้า ออกมาได้แม่ ออกมาเร็ว อย่า ไป บัดนี้เฮาสิพาพี่น้องไปไล่เงินว่าเฮาซื้อเบิดเท่าใด เฮามาโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เมืออยู่ นี่ น้องนักเรียนมาหลายๆ เอ้า บ่ฮู้จัก ใจเด้อพี่น้อง คิดว่ามีคนฮู้จัก นี่สาว สวยมากเลย อ๋อ ดูคนไทย ไป พอแล้วไปแลกเงินกัน ตอนนี้เรากำลังสิจ่ายเงิน รอคิวเลย นี่ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นผู้ สาขาหรือว่าเจ้าของร้าน ยืนอยู่ตรงโน้น เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นสบายดี
มีคิวมาบ่ โดย มันกำลังไหลเงินว่าสิเท่าใด อืม 34 คนต่อคิวพี่น้อง หนึ่งในนั้นก็มีเฮานำที่ได้ต่อคิว คนมาแบบบ่หยุดเลย นี่น่าจะเป็นหว่างที่เพิ่นให้นั่งกิน